โอบาบีเบา แบบนี้รับไปแล้วโอบยาด้วยแบบแบบนี้แล้วเดี๋ยวว่าว่าว่า ว่าว่าว่า โอ้โอ้ว่าว่าโอ้ว่า ไม่อย่าไม่ไม่ เขาโดนลักพาตัวไปแล้ว ไม่มีใครอะแปลกๆนะเนี่ย แล้วด็อกเตอร์ที่ว่านั้นอ้าวด็อกเตอร์นั่นมันด็อกเตอร์ใช่ไหมอือมาเป็น Transformer เลยน้องอื มาได้เวลาสู้กับซอมบี้ด็อกเตอร์ผู้ชั่วร้ายของเรา สมองอัจฉริยะนะผมผู้คิดค้นเหนือธรรมชาติ เขาสามารถสร้างจักรกลแล้วก็ใส่ซอมบี้มาได้ทุกชนิดอืมน่ากลัวนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อืม มา เขาวางตรงไหนผมก็วางตรงนั้น เออ ไม่เหลือเออไม่เหลือครับ นี่วางไปเลยครับนี่ไม่เหลือทุกลาย มาศึกเดือดในวันนี้ มันแน่ๆบอกเลยว่ามันนะอ้าวไม่มีใครเข้ามาได้ทั้งนั้น สวัสดีครับ อ้าวโห มันสมองของเขานี่เหลือล้นนะสมองโตๆของเขานี่รู้สึกแบบ สุดยอดมาก ต้องสโลว์เขาหน่อยตีตียังไม่เข้า ตรงกลางครับ อืมแช่แข็งไปก่อน ขอตีหน่อยครับ ให้มันเลื่อนรถหน่อยอือเลื่อนรถไปนิดอืม อืมด็อกเตอร์ คิดว่าแกจะฉลาดฉันหรืออืมมี Transformer แล้วเก่าเหรอ มาแล้วอืมซอมบี้ถัง รวมซอมบี้ตอนเช้าก่อนครับมา ไอ้พวกนี้มันแค่น้ำจิ้ม ผมผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ขอแช่แข็งก่อนมันเยอะเกิน มันเยอะเกินพี่ เอามาแล้วครับ ที่เหลือก็วางมั่วไปเลยอะ โอเคไปต้องเจอน้ำแข็งหน่อยอ่า บอกอย่าพลิกไป สองนิดเออเจ็บไหมครับด็อกเตอร์เป็นไงด็อกเตอร์เริ่มมีรอยแผลขาเริ่มบุบนิดหน่อยแล้วด็อกเตอร์เรา เฮ้ยอย่ามาขโมยแตงโม ไอตัวอันอื่นขโมยได้แต่อย่ามาขโมยแตงโม เข้าใจไหม อย่ามาขโมยแตงโมแค่นั้นแหละ อืมหัวหลุดเลยครับ อย่ามาขโมยแตงโมผมเอา ไอ้นี่มาแล้วครับไอ้นี่ก็สู้ยากเนี่ยเอาจริง อืมแช่แข็งไว้ก่อน ไอ้นี่สู้ยาก ออกไปก่อนอืมแช่แข็ง เราต้องประหยัดพริกแล้วไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีไว้ปาดลูกบอลน้ำแข็ง มาแล้วครับไปแล้วอืม บอสซอมบี้เริ่มเจ็บหนักครับ เฮ้ยไม่โอ้ย โคตรแสบ อืมเจ็บหนักมากตอนนี้ แล้วมันไม่ให้เพื่อนผมเลยโอ้โหให้มาเลยตอนนี้วะเนี่ยไม่มีที่วางแล้วครับ ใช้น้ำแข็งกัน ให้มาทำไมเยอะแยะก็ไม่รู้ ตรงกลางไม่มีที่จะให้วางแล้วต้องการกระถางต้นไม้ มาทำไม มาทำไมไอ้บ้านนา อันนี้ก็อีกคนนึงติดสโลไว้ก่อน ไปก่อน ติดสโลไปครับ มึงโอ้โหเออซอมบี้มันกวนน่ะโอ้โหดูมันสมองที่ฉลาดของมันมันรู้ว่าผมจะวางซอมบี้วางพืชเพิ่มอยู่ข้างล่าง ดูสมองของมันดิครับทุกคนสมองมันเปี่ยมล้ำด้วยปัญญา อืมมันโหดร้ายว่ะมันทำร้ายพืชผมเละจนได้ลงคอ อืมอิงแล้วมาบ่อยเกินเออ แล้วผมจะอยู่รอดยังไงอะครับทีนี้ อุ้ยกินกินทีเดียวหายเลยอะโอ้ย อุ้ย เอ้ย โอ้โหมืออีกแล้วไอ้โอ้ มันหลายรอบแล้วนะเฮ้ย ลงมาตัวตัวเถอะครับเลิกปล่อยซอมบี้แล้ว เลิกตัวเลิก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 ปล่อยซอมบี้แล้วครับมาตัวตัวผมมาถ้ามันจะขนาดนี้ มันหลายรอบแล้วทุกคนมันปล่อยรถแบบได้น่าเกลียดมากสามรอบแล้วนะ พืชหายเลยทุกคน ไม่ไม่รถไม่พังเนาะโอ้รถไม่พัง ลงมาตัวตัวมาเร็วๆ โอ้ปล่อยซอมบี้ไม่หยุดเลย ลงมาตัวตัวหน่อยดิโอ้โห นานเกินไปละ มันจะเยอะเกินไปแล้ว มาลงมาตัวตัวได้แล้ว รอบที่แล้วทำอะไรไว้เยอะ รอบนี้ผมจะทำคุณเจ็บแสบกว่าเดิม มา ผมจะทำให้คุณเจ็บแสบ เท่าที่คุณทำผมไว้ มา ทำอะไรผมไว้เออทำอะไรผมไว้ ข้อหาทำร้ายเพื่อผม มา เออทำไปเลยผมรู้ทันนี่เก็บสักกระถางไว้ก่อนนะผมรู้ก่อน แล้วก็วางใหม่ครับ ไม่มีพืชแล้วทำร้าย ใช้ พริกรัวๆ ไอ้พวกนี้ก็เยอะเกินโอ้ยมันเหมือนแค้นอะไรผมวะเนี่ย ไอ้ตัวพืชข้างหลังผมก็หายไปแล้ว เอ้ยมันโหดร้ายไอ้บอส ไอ้บอสด็อกเตอร์ซอมบี้นี่มันโหดร้ายว่ะ เอ้ยมันโหดร้ายว่ะเรา ข้างบนน่าจะไหวอยู่แล้วมั้งข้างบน เอ้ย ใจเย็นวัยรุ่นค่อยๆคุยกัน เออ ค่อยๆคุยกันโอ้โห มากับเขาด้วยเหรอโอ้โหมันมากันหมดครบแก๊งเลยอือ เอ้ย มาแช่แข็งไป แข็งอีกรอบ พร้อมแล้ว หนึ่งสองสามอืออือเกือบตายมาดิรอบนี้รอบต่อไปตายแน่ รอบต่อไปตายแน่อ่ามา นี่แช่แข็งไปก่อนเลย ชิวๆ ถ้าจะขโมยก็ขโมยไปนี่แหละ ขอแค่อย่ามาทับพืชเป็น อืมไป รอบต่อไปแกตายแน่ถ้าโผล่ลงมาแกตายแน่ รอบนี้ตัวมันเป็นไฟกระพริบแล้ว เอาโผล่ลงมาแล้ว ก็ไม่ เหลือ ก็ไม่เหลือเรียบร้อยเอาพริกยัดหน้าเรียบร้อยอืมเครื่องระเบิดเลยโอ้เครื่องระเบิด เอ้ยยอมแพ้แล้วอ่ะเฮ้ยมันอะไรมันจะง่ายขนาดนี้ อืมเอาเพชรมาอืมเพชรนี้ต้องเป็นของผม จบแล้วครับสำหรับภาคแรกอือหือ achievement ตอนจบ อืมว้าว นี่จดหมายตอนจบอือ ว้าว จบแล้วครับ อือหือ ต่อไปก็ภาคสองนะครับทุกคน ใครรอภาคสองเตรียมตัวไว้เลยนะนะผม สำหรับภาคหนึ่งก็จบแล้วครับ ต่อไปก็จะเหลือแต่มินิเกมให้เล่นนะ ภาคหนึ่ง ใครรอดูมินิเกมซอมบี้ภาคหนึ่งก็รอได้เลยครับ มันเหลือแต่มินิเกมให้เล่นแล้วนะครับผม สำหรับใน episode หลักๆ ก็ได้ทำการจบไปแล้วนี่ครับผม คือหน้าจบอย่างนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหโอเคครับผม ถ้าเกิดใครชอบนะผม ที่จะติดตาม Plants vs Zombies ภาคต่อไปก็กด Like นะครับผม กด Subscribe ครับผมไว้รอเลยนะครับผมว่า เดี๋ยวผมจะเอามาลงแน่นอนนะผม ไม่พลาดแน่นอนนะผม สำหรับคนร้องเรียนภาคสองก็ได้ดูแน่นอนครับนะครับผม
Once again.